ที่ส่องๆดูก็มีพวกลูกดราก้อนบอลอยู่นะครับ เดี๋ยวจะไปตามไล่ครบเลย mission ของคลิปนี้นั่นเองนะครับ เป็นดราก้อนบอลทั้ง เจ็ด ลูกนะครับ อันนี้นิดเดียวเอง ชึบเสร็จแล้วอันนี้เบอร์เจ็ดนะครับ ถ้าทุกคนขอพรได้จากเทพเจ้ามังกร ทุกคนจะขอพรอะไรนะครับ คอมเมนต์มาบอกหน่อย
boomsteiger
สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนนะครับ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง BoomSteiger กับผมบูมนั่นเองนะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมารีวิวดราก้อนบอล standee อะคริลิกขนมโอเดนย่านั่นเองนะครับ เป็นภาคเด็กสุดคลาสสิกเลยนะครับ น่าจะคุ้นหน้าคุ้นตา โดยเฉพาะเด็กหนวดน่าจะคุ้นหน้าคุ้นตากันอยู่แล้วนะครับ ก็มันเป็นภาคเด็กก็คือโลโก้มันจะเป็นแบบนี้ดราก้อนบอลแบบนี้นะครับ แล้วก็จะมีทั้งหมด สิบห้า แบบ แล้วก็พร้อมฉากด้วยนะ หนึ่งกล่องมีฉากหนึ่งแบบเลย เดี๋ยวเรามาดูกันว่ามีกี่แบบ แล้วก็ mission ของคลิปนี้ก็คือผมจะต้องเก็บดราก้อนบอลให้ครบ เจ็ด ลูกเพื่อจะขอพร ก็เดี๋ยวเราลองดูกันแล้วกันนะครับ อันนี้เป็นทางบริษัท เอฟ บี อาร์ ส่งมาให้รีวิวนะครับ ก็ขอบคุณไว้นะที่นี้ด้วยนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าหน้าตาของ standee จะเป็นยังไง จริงๆผมเคยแกะคลิปสั้นไปแล้วเป็นพวกพวงกุญแจ น่าจะคล้ายๆกันแต่นี้น่าจะบางๆกว่า แล้วก็มีฐานตั้งง่ายๆ เหมือนตั้งในตู้ตั้งโต๊ะทำงานอะไรพวกนี้นะครับ ก็จะมีทั้งหมด สิบห้า แบบนะครับ ในนี้ก็จะมีประกอบไปด้วยโกคูจีจี้ ผู้เฒ่าเต่าคูริลินหยำฉาบูมาเจ้าซื่อแล้วก็เทนชินฮังนะครับ เป็นไอ้สามตาเนาะ เป็นคู่ปรับของโกคูตอนหลังเนี่ยก็เป็นเพื่อนกัน แล้วก็มีดราก้อนบอลทั้ง เจ็ด ลูก ผมคิดว่าน่าจะไม่ครบ เป็นไปได้ที่จะครบ แต่ก็คิดว่าน่าจะยากอยู่นะ เพราะว่า หนึ่ง แพ็คมันมีแค่ แปด กล่องย่อยเองนะครับ ก็คิดว่าไม่น่าจะครบนะครับ ถ้าไม่ครบเดี๋ยวจะไปตามไล่ครบเลย mission ของคลิปนี้นั่นเองนะ พิเศษสุดๆสำหรับนักสะสมตัวจริงนะครับ ซื้อยกแพ็ค แปด ชิ้นในราคาเพียง สองร้อยเก้าสิบเจ็ด บาทในออนไลน์ ส่วนกล่องย่อยๆแบบนี้สามารถซื้อได้ในเซเว่นสาขาใกล้บ้านทุกคนแล้วนะ ผมแอบส่องดูมีแทบทุกสาขาแล้วก็ไปจัดกันได้ น่าเก็บมากนะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าตัวอะคริลิกจะแจ่มแค่ไหนนะครับ โอเคงั้นเดี๋ยวเราไปดูกันเลยแล้วกันนะครับ เราไป แกะกันเลยแล้วกันนะครับ แพ็คที่หนึ่งเราจะได้อะไรบ้าง ที่ส่องๆดูก็มีพวกลูกดราก้อนบอลอยู่นะครับ แต่ไม่รู้ว่าจะครบหรือเปล่า คิดว่าน่าจะครบยากอะอย่างที่พูดนะครับ ราคาไม่แพงนะทุกคน ถ้าเป็นอะคริลิกของญี่ปุ่นอะโหผมว่าหลักร้อยอยู่แล้วนะครับ แล้วที่สำคัญเป็น product ของไทยด้วยก็อุดหนุนถูกลิขสิทธิ์แบบนี้กันเยอะๆเนาะ แล้วก็ถ้าซื้อในเซเว่นข้อดีอีกอย่างหนึ่งก็คือมันสามารถเลือกแบบได้เลยนี่นะครับ มันติ๊กถูกอยู่ แล้วก็อันนี้หนึ่งลูก อันนี้สองลูก หนึ่ง สอง เจ็ด อันนี้เป็นสี่ลูก อันนี้เป็นห้าลูกทำเล่นไป อันนี้ผมได้มาก็คือมีเจ็ด หก ห้า สี่ สอง หนึ่ง ขาดแค่สาม เป็นไปได้ทุกคน เดี๋ยวเรามาดูในนี้ว่าจะมีหรือเปล่านะครับ นี่เป็นพวกตัวละคร อันนี้เหมือนจะสี่อีกแล้ว สี่ซ้ำ ตัวละครเดี๋ยวค่อยดูเนาะ เดี๋ยวผมเอาให้ดูนะครับ ไม่ต้องห่วง อันนี้ห้าซ้ำอีกแล้ว ขาดสามทุกคน เอาแล้ว เอาแล้ว อันนี้สองอ่ะ โอ้ไม่ ไอ้ พูดเป็นเล่น เราได้ดราก้อนบอลครบอ่ะทุกคน นี่ผมคิดอยู่ว่าถ้า เอส พี อาร์ Food เขาส่งมาไม่ครบผมจะไปหาซื้อดูเนาะ อันนี้หนึ่งลูก อันนี้สองลูก สามลูกที่แปะในตรงหรือเปล่านั้น ถ้าตรงก็จะครบนะครับ อันนี้สี่ลูก และอันนี้ห้าลูกครับ อันนี้หกลูก และอันนี้เจ็ดลูกนะครับ โอเค อันนี้ดราก้อนบอลครบเจ็ดลูกไปแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปแกะทีละอันเลยแล้วกันนะครับ ที่ผมสังเกตดูน่าจะมีสี่แบบนะครับ ก็จะมีม่วง เหลือง ออกออกน้ำตาลอันนี้ แล้วก็สีแดงนะครับ น่าจะมีฉากทั้งหมดสี่แบบ เดี๋ยวเรามาดูกัน อันนี้เริ่มที่ตัวโกคูนะครับ หน้าปกเป็นผู้เฒ่าเต่านะครับ แบบนี้ จะมีเทปติดอยู่ตรงนี้นะครับ มีขนมหนึ่งห่อนะครับ ตามเดิมเราก็ต้องชิมขนมก่อน น่าจะเป็นรสคาราเมลนะครับ ขนมอร่อยจริงๆ ไม่เชื่อลองซื้อไปแล้วลองชิมดูครับ เป็นหมายเลขหนึ่งนะครับ โกคูฉากน่าจะบนดาวอะไรสักอย่างหนึ่งหรือเปล่า อันนี้ผมไม่แน่ใจ แล้วก็หมายเลขสองนะครับ จีจี้ ถ้าเป็นภาคนี้กับภาค Z ผมยังคุ้นหน้าคุ้นตาอยู่บ้างนะครับ แต่ถ้าแบบภาคข้างหลังคือบอกเลยว่าไม่รู้เลยนะ อันนี้กล่องสีออกเหลืองๆเนาะ อ่า นี่เป็นศึกชิงเจ้ายุทธภพ นี่นะครับ เป็นจีจี้ น่ารักปุกปิก โอเค ต่อไปเป็นผู้เฒ่าเต่านะครับ ผู้เฒ่าเต่า เดี๋ยวผมแกะให้ดูนะครับ แล้วก็อันที่สี่หมายเลขสี่เป็นคูริลิน บอกเลยว่าน่าเก็บมาก เดี๋ยวผมแกะให้ดูนะครับ ผมแอบเห็นหลายๆคนเขาแกะกันแล้วล่ะ อันนี้เป็นฉากเหมือนน่าจะที่ฝึกของพวกโกคูอ่าอันนี้เป็นหยำฉานะครับ เบอร์หกเป็นเอ่อบูม่านะครับ นี่น่าจะเป็นตัวละครเอ่อดราก้อนบอลที่คนชอบเยอะพอสมควรนะครับ ฉากก็เป็นศึกชิงเจ้ายุทธภพนะครับ ตามกล่องเนาะ บูม่าน่ารัก ต่อไปเป็นเจ้าซื่อนั่นเอง คู่หูของเทนชิงฮังนะครับ อันนี้เป็นฉากเหมือนบนท้องฟ้าปะนี่นะครับ ตัวติดเดียวเอง เล็กมาก แล้วก็อันสุดท้ายที่เป็นตัวละครนะก็จะเป็นเทนชิงฮังนะครับ ฉากอันที่หนึ่งนะครับน่าจะเป็นพวกฝึกวิทยายุทธมั้ง ทุกแผ่นมันจะมีโลโก้ดราก้อนบอลแล้วก็มี not for sale แล้วก็มีเขียนว่าโทเอะแอนิเมชันผมไม่แน่ใจว่าอ่านถูกหรือเปล่านะ ที่เขาเรียกกันว่าแมวนะครับ และอันนี้ก็เป็นฉากท้องฟ้าไม่รู้เหมือนกันว่าบริบทไหนเหมือนกันนะครับ อันนี้ก็เป็นศึกชิงเจ้ายุทธภพผมคิดว่าใช่นะ ถ้าความทรงจำผมยังจำได้ดีอยู่นะครับ และอันนี้ก็เป็นไม่รู้บนดาวบนอะไรหรือเปล่าอ่ะ ประมาณนี้ฉากนะครับ ก็ตามกล่องเลย น่าเอาไปเล่นกับโมเดลมากๆเลยทั้งฉากทั้งอะไรพวกโมเดลตัวเล็กๆนะครับ เริ่มที่โกคูนะครับ แล้วก็ตัวอะคริลิกคือดูดีอะบอกเลย แล้วก็มีคำว่า not for sale อยู่เช่นกันนะครับ ด้านล่างแบบนี้ตัวเบอเริ่มเลยนะครับ จะบอกว่าไม่ต้องกลัวเป็นรอยนะครับ เพราะว่าในกล่องเขาใส่ตัวพลาสติกคลุมมาชั้นหนึ่ง แล้วก็มีเทปของตัวกันอะคริลิกเป็นรอยอยู่อีกชั้นหนึ่งนะครับ แบบนี้ แล้วก็มีหลายๆคนไม่รู้ ถ้าดูคลิปผมน่าจะรู้แล้วล่ะว่าตัวอะคริลิกที่มันห่อมา มันต้องแกะออกแบบนี้นะครับทุกคน มันต้องลอกตัวนี้ออก นี่มันถึงจะสวยงาม มาเม้นบอกว่าทำไมมันขุ่นๆนะครับพี่มันต้องแกะอะคริลิกออกนะมันถึงจะสวย แบบนี้อ่านี่โกคูนะสีเดียวกับเสื้อผมแต่ว่าอีกจุดหนึ่งถ้าแกะแล้วก็ควรใส่ตู้นะไม่งั้นมันจะเป็นรอยนะครับทุกคนนี่ครับแกะไม่ได้ยากอะไรขนาดนั้นนะครับทุกคนปึ๊บ วิธีการใส่ก็ง่ายๆเลยแค่เอาโกคู วางตรงนี้ นี่ครับเป็นอันเสร็จแล้วสำหรับอะคริลิกโกคูเบอร์หนึ่งด้านหลังก็มีพวกลิขสิทธิ์อะไรต่างๆนานานะครับทุกชิ้นเป็นแบบนี้หมดแล้วก็เบอร์สองเป็นจีจี้นะครับเขาจะมีพลาสติกหุ้มอยู่ชั้นแรกแล้วก็อีกชั้นหนึ่งก็จะเป็นอะคริลิกของแต่ละตัวเนาะวิธีการแกะของผมผมก็จะใช้เล็บอะที่ไม่ค่อยมีหรอกแกะแกะไปนะครับแล้วก็มันก็ดึงออกแหละนี่แบบนี้ ฟึบเสร็จแล้วแล้วก็ตัวฐานนะครับฐานสีเดียวกันหมดเลยมั้งเนี่ยไม่แน่ใจฐานตัวละครสีเดียวกันนะครับเป็นสีส้มเนาะแล้วก็ใส่ไปจีจี้ นี่เสร็จแล้ว น่ารักต่อไปเบอร์สามเป็นผู้เฒ่าเต่านะครับ ผมจะไม่แกะฐานแล้วนะเดี๋ยวผมแกะแค่ตัวอะคริลิกแล้วกันแกะง่ายไม่ได้แกะยากอะไรผมจะแกะง่ายกว่าอันเก่าๆด้วยนะที่เป็นพวกปูนแจเสียบเข้าไปได้เลย นี่ ต่อไปเบอร์สี่นะครับเป็นคูริลินเป็นตัวละครที่คนน่าจะไม่ค่อยชอบกันมั้งถ้าแบบจัดจาก ranking เนาะน่าจะชอบน้อยน้อยแบบอันดับต้นๆเลยนะครับแค่เล็บขูดๆก็ออกแล้วนี่ผมไม่มีเล็บด้วย คูริลินเดี๋ยวผมค่อยไปแกะตัวฐานออกนะเดี๋ยวทุกคนจะได้ไม่เสียเวลาเนาะนี่คูริลิน น่ารักมากอันต่อไปเป็นเบอร์ห้านะเป็นหยำฉาในตำนานนะครับออกมาคิดว่าจะเท่คิดว่าจะเก่งเนาะจำได้เลยตอนเด็กที่ดูครับมันจะคุ้นๆแบบเนี้ยเห็นปะอันนี้คือในกรณีที่เรายังไม่ได้แกะตัวอะคริลิกที่หุ้มอยู่เนาะทางพี่แซมเขาก็บอกว่ามีคนไม่รู้เช่นกันผมก็เลยขอ กระจายข่าวในในในคลิปนี้เลยแล้วกันเนาะ <laughs> ว่ามันต้องแกะแกะตัวหุ้มอะคริลิกออกนะครับทุกคนจริงๆแสดงว่าตัวฐานใช้ด้วยกันได้หมดเนาะ ต่อไปเบอร์หกนะครับเป็นบูม่าจริงๆเหมือนพศของโกคูเหมือนกันเนาะไม่รู้ว่าอายุมันยังไงเหมือนกันนะเพราะว่าตอนเด็กโกคูก็ได้รับการช่วยเหลือจากบูม่าเยอะที่สุดแล้วล่ะ เสียบลงไปนะครับ ชึบเสร็จแล้ว แล้วก็เบอร์เจ็ดเจ๋าซื่อหรือเจ๋าสื่ออันนี้ผมไม่แน่ใจนะคิดว่าน่าจะเจ๋าเจ๋าสื่อหรือเปล่าอันนี้นิดเดียวเอง ตัวนิดเดียวเองถ้าจะเทียบก็คือดูไม่คุ้มที่สุดในตัวอื่นๆแล้วแต่สามสิบเก้าบาทอะทุกคนได้แบบนี้ของลิขสิทธิ์ด้วยชึบนี่ตัวติดเดียวเองเบอร์แปดนะครับเป็นเอ่อเทนชิงฮังนะครับ ชื่อผมน่าจะอ่านถูกหรือเปล่านี่แกะง่ายมาก ชึบ อันนี้เป็นตัวเทนชิงฮังตัวสุดท้ายที่เป็น character นะครับ
A few moments later.
ต่อไปเบอร์เจ็ดนะครับเบอร์สุดท้ายแล้ว ชึบเสร็จแล้วอันนี้เบอร์เจ็ดนะครับ โอเคสำหรับทุกคนสามารถซื้อได้ที่เซเว่นใกล้บ้านทุกคนได้เลยนะแล้วก็ถ้าจะแบบยก เซตไปเมื่อกี้เท่าที่ผมสังเกตดูโอกาสซ้ำก็ไม่ได้เยอะมากนะครับเพราะว่าแกะดูไปไปมามาสองแพ็คผมได้ครบเฉยเลยทั้งสิบห้าแบบนะครับอ่ะเดี๋ยว recap ให้ดูอีกทีหนึ่งเนาะอันนี้โกคู หมายเลขหนึ่งนะครับ จีจี้หมายเลขสองนะครับ แล้วก็หมายเลขสามเป็นผู้เฒ่าเต่านะครับ หมายเลขสี่เป็นคูลิลินและยำฉาเบอร์ห้านะครับ ต่อกันเลยแล้วกันเนาะบูม่านะครับ ตัวมันประมาณนี้เองไม่ใหญ่มากนะครับ แล้วก็ต่อไปเป็นเจาสึเทนชิงฮังนะครับ เบอร์เจ็ดกับเบอร์แปดนะครับ เป็นเพื่อนซีกัน โอเค ต่อไปเป็นดราก้อนบอลทั้งเจ็ดลูกนะครับ โอเค ประมาณนี้ฐานมันจะเหมือนกันนะครับ เป็นสีส้มลักษณะแบบนี้ มีโลโก้ดราก้อนบอลคลาสสิกแล้วก็ลิขสิทธิ์ แล้วก็ด้านหลังก็เป็น not for sale อยู่นะครับ ไปหาซื้อได้ในเซเว่นใกล้บ้านทุกคนได้เลยนะครับ สามารถไปเก็บได้ในตู้ไปวางกับโมเดล หรือจะเป็นตู้เดี่ยวๆ อะไรแบบนี้ หรือจะไปเก็บคู่กับการ์ดโอเดนย่าก็น่าสนใจไม่น้อยนะครับ รีบไปซื้อกันแล้วกันนะครับ ก่อนที่สินค้าจะหมดนะครับผม แล้วก็ท้ายคลิปนี้ถ้าทุกคนขอพรได้จากเทพเจ้ามังกร ทุกคนจะขอพรอะไรนะครับ คอมเมนต์มาบอกหน่อย อยากขอพรว่าอะไรกัน โอเค ก็ประมาณนี้ครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ และอย่าลืมกดติดตาม กด Subscribe ให้ช่อง BoomSteiger ด้วยนะครับ เป็นการสนับสนุนง่ายๆ ด้วยการแค่กด Subscribe กดไลค์ กดแชร์แค่นั้นเองครับ โอเค ก็ประมาณนี้ครับ เจอกันคลิปต่อๆไปเร็วๆนี้นะครับ สวัสดีครับ อย่าลืมขอพรกันนะ